EP นี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนกับพี่ท่านว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเรื่องราวที่มีการกล่าวอ้างถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเรื่องราวที่มีการกล่าวอ้างถึงองค์หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ว่าได้มีการนำมวลสารพิเศษ สวัสดีครับ พบกับผมโหน่งนำไทย EP ที่ 7 นี้ เรายังอยู่กับวัตถุมงคลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนปี 2548 ที่มีการจัดสร้างโดยวัดหนองระกำกันอยู่นะครับ EP นี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนกับพี่ท่านว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเรื่องราวที่มีการกล่าวอ้างถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเรื่องราวที่มีการกล่าวอ้างถึงองค์หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ว่าได้มีการนำมวลสารพิเศษ มาจัดสร้างเป็นพระผงของวัดหนองระกำปี 2548 นั้น มีเรื่องราวข้อเท็จจริงที่น่าสนใจน่าติดตามอย่างไร เราไปรับชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับ เมื่อครั้งที่ผมได้มีโอกาสกราบเรียนถามหลวงพ่อใช้ชัยธรรมโมถึงเรื่องนี้ ท่านก็ได้อธิบายไว้ว่า มีช่างที่มาทำงานที่วัดบ้านเขาอยู่ใกล้วัดปากคลองมะขามเฒ่า และได้เก็บกระเบื้องหลังคาโบสถ์ไว้จำนวนหนึ่ง เขาจึงได้นำมาถวายหลวงพ่อใช้เพื่อที่จะบดเป็นมวลสาร และปั๊มเป็นพระผงหลวงพ่อธรรมจักรพิมพ์ใหญ่ เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดปากคลองมะขามเฒ่าได้จำนวน 2,000 องค์นั่นเอง และต่อมากับคำถามเกี่ยวกับผงเหล็กน้ำพีของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล หลวงพ่อใช้ท่านก็ได้อธิบายว่า ท่านได้มาจากวัดป่าหนองหล่มในจำนวนที่เยอะนะครับ ได้มาหลายกิโล จึงเอามาผสมกับผงช่องแสมสารในการสร้างพระผงพิมพ์คะแนน โดยมีการจัดสร้าง 3 เนื้อหาคือ เนื้อสีขาว เป็นการปั๊มจากผงช่องแสมสารล้วน เนื้อสีเทาสร้างจากผงช่องแสมสารผสมผงเหล็กน้ำพีของหลวงปู่หมุน และเนื้อสีแดง สร้างจากผงช่องแสมสารแก่ผงเหล็กน้ำพีของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนั่นเอง ในส่วนของผงช่องแสมสารหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไร ผมก็ได้กราบเรียนถามหลวงพ่อใช้ ท่านก็ได้บอกว่าเป็นผงที่ใช้ในการปั๊มองค์พ่อจตุคามรามเทพในสมัยก่อนที่ดังๆแพงๆนั่นเองนะครับ และเมื่อมีการถามถึงพระปิดตามหาลาภหลวงพ่อใช้ท่านก็ได้อธิบายว่า เมื่อครั้งที่ท่านมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมทำบุญกับวัดป่าหนองหล่ม ท่านก็ได้เช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลมาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพระผงปิดตาซาวเบา พระผงนั่งตัง หรือพระผงดวงเศรษฐี แล้วท่านก็ได้นำมาคัดองค์ที่สวยน้อย องค์ที่มีตำหนิ มาโขลกทำเป็นมวลสาร ผสมรวมกับผงรวยทันใจที่ท่านได้รับมา และรวมกับผงว่านเมตตามหาลาภที่ท่านมีอยู่นะครับ รวมกันได้ประมาณ1ถังเหลืองสังฆทาน แล้วจึงนำมาปั๊มเป็นพระผงปิดตามหาลาภได้จำนวน 1,000 องค์นั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมได้ยินได้ฟังมา แต่ผมไม่เห็นกับตาตัวเองนะครับ ก็ขึ้นกับความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมของพี่ๆแต่ละท่านนะครับ แต่ผมก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าความเชื่อมั่น ความศรัทธาจะนำมาซึ่งพลัง และสิ่งดีๆก็ได้บังเกิดขึ้นแล้วกับคนที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อวัตถุมงคลของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนชุดนี้ เอาไว้ EP หน้าผมจะได้นำเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับ เรื่องราวที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดส่งดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้โหน่งนำไทยด้วยนะครับ หรือโทรสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0811746959 0811746959 หรือทักแชทแอดไลน์ ID @ldv3032n มีแอดข้างหน้านะครับ @ldv3032n หรือจะสแกน QR Code ที่กำลังขึ้นหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาบุญบารมีขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน ช่วยดลบันดาลให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่าน เอาไว้พบกัน EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ